สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีจะพาเดินทางจากเมืองสตราสบูร์กประเทศฝรั่งเศส ไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีด้วยรถบัสนะคะ โดยลุฟฮันซ่าเอ็กซ์เพรสบัส ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเศษๆค่ะ และเมื่อเรามาถึงเราก็จะได้เข้าไปในตัวอาคารผู้โดยสารที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ